สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้นะครับ วันสงกรานต์แล้วนะครับ วันที่ 12 เมษายน ปี 2564 นะครับ หลังจากลงคลิปนี้เสร็จก็น่าจะเป็นหลังสงกรานต์นะครับ เริ่มทยอยปล่อยรถนะครับ ลูกค้า วันนี้นะครับมี 2 คันนะครับ คันละ 168,000 บาทนะครับ ผ่อนเดือนละ 3,000 ทั้ง 2 คันนะครับ 3,000 กว่าบาททั้ง 2 คันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ในราคาแค่แสนกว่าบาทนะครับ แสนกลางๆ 168,000 บาททั้ง 2 คันสามารถเลือกได้นะครับ กับ Mitsubishi Triton ปี 2012 กับ Toyota Vigo 2.5 E ปี 2005 นะครับ ราคาเดียวกันเลยนะครับ 168,000 บาท ชอบคันไหนอยากได้คันไหน โทรเข้ามา 098-598-4026 นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ แต่สำหรับ 2 คันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ add ไลน์เพิ่มเพื่อน ID ไลน์วัน 098-598-4026 มาได้เลยนะครับสำหรับคันแรกนะครับ ผมพาดูกันก่อนนะครับ คันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เหลือแค่ใส่เบาะนะครับ เป็นมิตซูบิชิไททันนะครับ คันนี้ปี 2012 เป็นรถบ้านวันที่ผมรีวิวขับมาออกมาจากบ้านลูกค้านะครับอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ คันนี้นะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับร่องรอยไม่มีนะครับ ก็คือน็อตฝากระโปรงอะไรต่างๆ สภาพเดิมโรงงานน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ฝากระโปรงนะครับร่องรอยขูดขีดไม่มีนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียด ขัดสีขัดเงาเรียบร้อย กระจกด้านหน้าติดฟิล์มปลอดให้ฟิล์มใหม่ด้วยนะครับ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ ลูกค้าคันนี้มาพร้อมกับกระบะแม็กไลเนอร์พร้อมคอกสแตนเลสสวยๆด้วยนะครับ คันนี้ในราคาอยู่ที่ 168,000 บาทนะครับ ลูกค้าภายในค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพพื้นพรมสะอาดมากเลยนะครับ ลูกค้าคันนี้เบาะเอาไปหุ้มสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับคันนี้ ราคานะครับ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยในราคาอยู่ที่ 168,000 บาทนะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ จัดส่งได้เลยนะครับคันนี้นะครับ สีด้านข้างสภาพสวยงามนะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยนะครับร่องรอยต่างๆ เก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ เป็นรถบ้านแท้ 100%นะครับ ขับมาออกมาจากบ้านลูกค้าเองเลยนะครับ เป็นรถบ้านมิตซูบิชินะครับไททันคันนี้ ราคานะครับ 168,000 บาทนะครับ พร้อมชุดโอนให้ลูกค้าได้เลยนะครับคันนี้เป็นรถนะครับที่สภาพโอเคเลยนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับ คอนโซลอะไรต่างๆ ฟิล์มประหลอดติดให้ใหม่นะครับ สวยด้วยนะครับ ราคานี้ไม่แพงมากเลยนะครับ กับราคานี้คุ้มค่ามากนะครับ ดูนะครับ พื้นพรมสะอาดมากนะครับ เดี๋ยวเบาะใส่สีดำนะครับ ลายแดงนะครับดำแดงนะครับ เป็นเบาะที่ว่าสภาพสวยแน่นอนนะครับ กับคันนี้อยู่ที่ 168,000 บาทนะครับ เป็นเครื่อง common rail นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าใครได้ไปถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ กับราคานี้ 168,000 บาทกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ไม่มีแล้วคันนี้ใครสนใจใครอยากได้โทรเข้ามานะครับ 098-598-4026 บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับสำหรับคันนี้กับมิตซูบิชิไททันคันนี้นะครับ หรือว่าชอบรถใหม่ๆ ดาวใหม่ดูข้างด้านหน้าก็มีมาให้เลือกเหมือนกันนะครับ ลูกค้า แต่วันนี้ขออนุญาตรีวิวทั้งสองคันนี้ให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะครับ คันนี้นะครับเป็นไททันปี 2012 นะครับ ราคา 168,000 บาทนะครับขยับเข้ามานะครับ อีกหนึ่งคันก็เป็น Toyota Vigo นะครับ 2.5 ตัว E กระจกไฟฟ้านะครับ คันนี้ก็ 168,000 บาทปี 2005 นะครับ อันนี้สีบรอนซ์ทองฟิล์มนะครับ ปลอดติดให้ใหม่นะครับ กระจกด้านหน้าโตโยต้าเดิมแท้โรงงานนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนไม่มีการชนการเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ สีบรอนซ์ทองนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพสวย เบาะแคปตู้ลำโพงมีให้แถมให้ปันไปเลยนะครับ ลูกค้า อันนี้สภาพสวยๆนี่เลยนะครับ ในราคาอยู่ที่ย่อมเยามาก 168,000 บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เหมือนกัน ค่างวดก็ตกอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะครับ ลูกค้า อันนี้จัดบริษัทไมด้าลิสซิ่งนะครับ เรามีไฟแนนซ์บริการนะครับ ติดเครดิตติดบูโรคันนี้ก็ถามว่าออกได้ไหมออกได้นะครับ สภาพข้างในสวยๆเลยนะครับ คันนี้ ราคานี้เลยนะครับ 168,000 บาท พร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ โลโก้สติกเกอร์ท้ายด้านมีนะครับ มีอยู่นะครับ เดี๋ยวติดให้ตัวนี้นะครับ ไฟท้ายอะไรต่างๆ สภาพสวยจริงแท้แน่นอน กับ 2 คันนี้คันราคาเดียวกัน อยากได้คันไหนเข้ามาชมรถได้ เข้ามาทดสอบขับดูได้นะครับ กับคันหนึ่งเป็น Toyota Vigo นะครับ 2.5 ปี 2005 นะครับ กับอีกคันหนึ่ง Mitsubishi Titan ปี 2012 นะครับ ลูกค้าเข้ามาเลือกเข้ามาชมได้กับ 2 คันนี้ ในราคาเดียวกันใครอยากได้คันไหน ใครสนใจคันไหนโทรเข้ามา 098-598-4026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีรับโทรศัพท์ทุกสายทุกเสียงนะครับ แต่ถ้าเป็น6ทุ่มตีหนึ่งนะครับ 4 ทุ่มไม่ต้องโทรมานะครับ ไม่ได้รับแน่นอนนะครับ เริ่มตั้งแต่3ทุ่มขึ้นไปเนี่ยไม่ได้รับแล้วครับ ลูกค้านะครับเดี๋ยวจะหาว่าหญิงก็ไม่ใช่นะ3ทุ่ม4ทุ่มตีหนึ่งตีสองจะโทรเข้ามาถามเรื่องรถ มันไม่มีใครขายให้หรอกครับ ถ้าตีหนึ่งตีสองอยู่คุณจะมาโทรถามเรื่องรถเนี่ย ไม่มีใครสีมาขายรถนะครับ ลูกค้าจะโทรไปปรึกษาใครได้นะครับ แล้วก็นะครับสำหรับลูกค้าที่ทัก Messenger มานะครับ สนใจทัก Messenger มา ผมก็พิมพ์เบอร์โทรเข้าไปนะครับ ลูกค้า เสียเวลาถ้าคุณจะซื้อรถหนึ่งคัน คุณโทรเข้ามาคุยกันก่อน แล้วคุณไม่ใช่ว่าคุณจะตอบ Messenger คุยกับ Messenger คุยเป็นกดไม่รู้เรื่องครับ ผมไม่ค่อยตอบ Messenger นะ ในช่องทางเพจเหมือนกันนะครับ อย่าว่าหยิ่งนะครับ ลูกค้าไม่มีเวลาตอบจริง ๆ มันเยอะนะครับ มันเยอะเกินไป ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ ถ้าใครสนใจโทรเข้ามาเลย 098-598-4026 โทรเข้ามาคุยกันก่อนสัก5นะวินาที 10 วินาที แล้วบอกว่าเงินโทรศัพท์ไม่มีเดี๋ยวผมโทรกลับก็ได้ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ขอให้โทรเข้ามาดีกว่าตอบ Messenger ตอบ Messenger ผมไม่ได้ตอบจริงๆนะครับ มันจะเป็นช่องทางของมิจฉาชีพที่แอบอ้างเดี๋ยวก็บอกว่าให้โอนมัดจำไปนั่นแหละครับ คือลูกค้าไม่ได้คุยไม่ได้เห็นหน้าไม่ได้คุยอะไรกันนะครับสำหรับใครสนใจคันไหนอยากได้คันไหนโทรเข้ามานะครับ 098-598-4026 นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ ดูนะครับ แผงประตูด้านข้างสภาพสวยๆเลยนะครับ ทุกอย่างสภาพโอเคนะครับพวงมาลัยนะครับดูนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ลูกค้าสภาพนี้สภาพสวยๆแบบนี้เลยครับ กับ Toyota Vigo 2.5 นะครับ วันนี้นะครับ ใครสนใจใครอยากเป็นเจ้าของโทรเข้ามาได้นะครับ ทั้ง 2 คันเลย ราคาเดียวกันนะครับ 168,000 บาททั้ง 2 คันนะครับ 168,000 บาททั้ง 2 คัน ชอบคันที่ 1 คันที่ 2 ชอบคันไหนโทรเข้ามาปรึกษาได้บริการจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้นะครับ ค่างวดเท่าไหร่ 3,000 กว่าบาท ตลอดสัญญาไหมตลอดสัญญานะครับ มีไฟแนนซ์รองรับไม่ใช่นะครับ นู่นนะครับข้างหลังผมกำลังช่วงนี้กำลังลดหุ่นนะครับ เพราะว่า เราจะไปอยู่ <laughs> ซื้อลดหุ่นช่วงสงกรานต์นะครับอันนี้นะครับ
วันนี้เราจะหาที่ไลฟ์สดแล้วนะครับ
อันนี้เนี่ยครับ อันนี้ขากล้องไลฟ์สดนะครับ ลูกค้าอันเนี้ยวันนี้นะครับ ใครนะครับ วันที่ 12 เมษายนนะครับ วันนี้หลังสงกรานต์ใครยังไม่มีรถใช้งานยังมีรถอะไรยังไง ก็พร้อมนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทย จัดส่งได้ทั่วไทย สนใจนะครับ ดูรถได้ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้หรือถ้าใครเข้าไปชมนะครับไลฟ์สดนะครับ วันนี้พี่ธนยศจะไลฟ์สดในช่องทางของ Facebook นะครับ พี่วัฒนยศนะครับ เราเข้าไปดูได้แกชอบไลฟ์สดนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้นะครับก็ 2 คันนี้คันละ 168,000 บาท ชอบคันไหนอยากได้คันไหนโทรเข้ามา 098-598-4026 บริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยครับ